ข่าววิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ ในเรื่องของการฝึกเขียนประโยค ประโยคคืออะไรนะคะ ประโยคคือกลุ่มคำ คำหรือกลุ่มคำ ประโยคคือ คำหรือ กลุ่มคำ ที่นำมาเรียบเรียงแล้วสามารถสื่อสารได้นะคะ คำหรือกลุ่มคำที่นำมาเรียบเรียง เช่นตัวอย่าง ตัวอย่างของประโยคนะคะ ฉัน ตื่นนอน แต่เช้า สังเกตนะคะ เวลาที่คุณครูเคยให้เด็กๆฝึกแต่งประโยคใช่ไหมคะ ก็จะเป็นข้อความข้อความหนึ่งเวลาคุณครูนักเรียนแต่งส่งคุณครูมาใน ตอนป.4 เนาะได้เรียนเรื่องการแต่งประโยคไปบ้างแล้วนะคะ กับอีกประโยคนึง เช่น ผีเสื้อ ตอมดอกไม้ ผีเสื้อตอมดอกไม้ กับอีกประโยคนึง พระสัง ไล่ไก่ป่า ค่ะคำพวกนี้แหละค่ะที่เป็นข้อความแบบนี้เราเรียกว่าประโยคนะคะ ประโยคก็คือคำหรือกลุ่มคำที่นำมาเรียบเรียงนะคะ อันนี้ก็คือการนำกลุ่มคำหรือคำนะคะนำมาเรียบเรียงแล้วนะ เป็นประโยคแบบนี้ ประโยคมีกี่ประเภทนะเดี๋ยวดู ส่วนประกอบของประโยค ส่วนประกอบของประโยคนะคะ ส่วนประกอบ ของประโยค เวลาที่เราจะแต่งประโยคประโยคหนึ่งมีอะไรบ้างนะ ประโยคนะคะ ประกอบไปด้วย ภาคประธาน และภาคแสดงนะคะ ส่วนประกอบของประโยค ประกอบด้วย ภาคประธานและภาคแสดง ภาคประธานคือคำประเภทไหนนะคะ ประโยค ภาคประธานคือคำประเภทคำนาม หรือคำสรรพนามนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ประธานก็คือคำแรกของประโยคเลย นะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคำนามหรือคำสรรพนามนั่นเอง กับอีกภาคแสดงนะคะ ภาคแสดงส่วนใหญ่จะเป็นคำกริยา แล้วก็กรรม กรรมก็คือส่วนขยายกริยา คำกริยาก็ประเภทสิ่งที่เราทำ คำกริยาก็คือสิ่งที่เราทำ เช่น กิน นั่ง นอน เดิน เต้น ร้องเพลง หัวเราะ เป็นต้นนะคะ นี่คือคำกริยาก็คือสิ่งที่เราทำนะคะ ในตอนป.4 ก็เคยเรียนเรื่องคำกริยาไปแล้วนะคะ กรรมก็คือส่วน ขยาย กริยา เช่น คำกริยาคือคำว่ากิน แต่ถ้าเกิดเราเติมส่วนขยายคำกริยาเข้าไป เติมกรรมเข้าไป ก็คือกินข้าว เราเอาข้าวเติมเข้าไปนั่นเองนะคะ ประโยคนะคะ แบ่งเป็น2ประเภท คือประโยค2ส่วนและ3ส่วนนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างประโยค2ส่วน เช่น ประโยค2ส่วน ประโยค2ส่วนเนี่ยจะประกอบไปด้วยประธาน บวกกับกริยา ตัวนี้2ส่วนจะไม่มีกรรมมารับ เช่น ประธาน ครูยกตัวอย่างภาคประธานให้เป็นคำนามหรือคำสรรพนามใช่ไหมคะ คำนามก็คือคนสัตว์สิ่งของ คำสรรพนามก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของใช่ไหมคะ ที่เคยเรียนไปในตอนป.4 ยกตัวอย่างเช่นคำนามข้อนี้ คำสรรพนามก็ได้คุณครูขอเลือกเป็นคำสรรพนามแล้วกันประธานข้อนี้นะคะ ครูเลือกคำว่าฉัน กริยา บวก กิน ประโยคที่ได้ก็คือ ฉันกิน อันนี้คือตัวอย่างประโยค2ส่วนนะคะ ก็คือประธานบวกกริยานะคะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งคำนามก็ได้ เต่า เป็นชื่อของสัตว์ เต่า บวกคำกริยาเดิน รวมกันเป็นประโยค2ส่วนคือเต่า เต่าเดิน เป็นต้น กับอีกแบบหนึ่งคือ ประโยค3ส่วนนะคะ 3 ส่วน 3 ส่วนประกอบด้วย ประธาน บวก กริยา บวก กรรม เช่น คำในประโยคแรกที่เราแต่งประธานเราเลือกคำว่าฉัน บวกกริยาคือกิน ถ้าเราอยากให้มีกรรมมารับ เราก็บวกคำว่าข้าวเข้าไป หรืออาจจะไม่กินข้าว ฉันกินขนมก็ได้ ก็เป็นกรรมมารับได้เหมือนกัน ฉันกิน ถ้าเป็นประโยค2ส่วนก็คือฉันกินเฉยๆ แต่เราไม่รู้ว่ากินอะไร แต่ถ้าเป็นประโยค3ส่วนมีกรรมมารับ เราก็จะรู้แล้วว่าฉันกินข้าว หรือ ประโยคที่เราแต่งไว้ เต่า บวก เดิน เต่าเดินยังไงล่ะ เดินช้านั่นเอง ใส่เข้าไป แค่นี้นะคะ วันนี้เอาหัวข้อการฝึกเขียนประโยคง่ายๆนะคะ จำการแต่งประโยค2ส่วน3ส่วนให้ได้นะคะ วันนี้คุณครูให้แบบฝึกหัด1หน้าให้เด็กๆลองทำนะคะ ในหน้าที่ 18 แบบฝึกหัดหน้าที่ 18 นะคะ โจทย์บอกว่าให้นักเรียนเลือกคำไปเติมให้ตรงกับภาพ แล้วสังเกตส่วนประกอบของประโยคแต่ละชนิด คำที่เขาให้มานะคะ มีคำว่าซัก ปลูก ผ้าห่ม น้อง คุณพ่อ คุณแม่ นักเรียน ต้นไม้ หัวเราะ คัดลายมือ หัวข้อแรกเขาให้นักเรียนดูภาพ ภาพ4ภาพแรก มี2ประโยค เป็นประโยค2ส่วนทั้ง2ภาพ ภาพแรกเขาให้ประธานกับกริยา ดูจากรูปภาพนะคะ ประธานแน่นอนว่าถ้าไม่ใช่คำนามก็ต้องเป็นคำสรรพนามใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆสังเกต ในกรอบคำที่เขาให้มาคำนามหรือคำสรรพนามมีคำว่าอะไรบ้าง นักเรียนก็ลองวงไว้ก่อนก็ได้นะคะ อย่างซักนี่เป็นคำกริยาใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เรากระทำ ปลูกกริยาไม่ต้อง ผ้าห่มคำนามวงไว้ก็ได้ นะคะ น้อง คุณพ่อ อันไหนที่เป็นคำนามหรือคำสรรพนาม ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่กับประธานใช่ไหมคะ นักเรียนเป็นต้นนะคะ อันนี้ต้นไม้ด้วย หัวเราะกับคัดลายมือเป็นคำกริยา จะเหลือคำกริยาอยู่ทั้งหมด 4 คำ 4 ประโยคนั่นเองนะคะ เด็กๆก็มาดูในข้อที่ 1 ประธาน มีคำว่าผ้าห่ม น้อง คุณพ่อ คุณแม่ นักเรียน ต้นไม้ จะเอาคำว่าอะไรมาเติมให้ตรงกับภาพ ถ้ายังคิดไม่ออกนักเรียนก็เว้นไว้ก่อน แล้วนักเรียนมาดูคำกริยาที่เหลือ ซัก ปลูก หัวเราะ คัดลายมือ ดูจากภาพนี้แล้วน่าจะเป็นการหัวเราะใช่ไหมคะ เพราะว่าซักไม่ใช่แล้ว เป็นภาพเด็กผู้ชายนั่งหัวเราะ ฉะนั้นหัวเราะ นักเรียนก็มาเลือกคำที่ควรจะเป็นคำนาม ควรจะเลือกว่าคำที่จะมาเป็นประธาน ควรจะเลือกคำไหนดี ในภาพนี้ดูหน่อยเขาเด็กหน่อยก็ใช้คำว่าน้อง เอามาเติมตรงประธานเป็นน้องหัวเราะเป็นต้นนะคะ ที่เหลืออีก 3 ข้อ 3 ประโยคนะคะ ให้นักเรียนลองทำด้วยตนเองนะคะ อันนี้เป็นประโยค 2 ส่วนอีก 1 ข้อ แล้วก็ 3 ส่วนอีก 2 ข้อนะคะ